Crystal clouds, through sultry stars, light, and we drive.
ขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมทำให้นิทรรศการครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัย
ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะครับก็ได้ให้มาเขียนคำนิยมซึ่งก็ชื่นชมครับแล้วก็มั่นใจด้วย ตอนเขียนคำนิยมนี่ไม่ได้มองผลงานด้วยแต่มั่นใจว่า นักเรียนม.6 ปีนี้คงจะทำผลงานไม่น้อยหน้าปีที่แล้วนะครับก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาขอ เปิดงานศิลปะณบัดนี้ครับสวัสดีครับ
Barefoot grains of sand, our ankles tickled by the grass. I pull you by the hand, and you pull me by the hair, and we drive by
มี VTR มานำเสนอก่อน ตั้งใจดูด้วยนะ
Elysium and phosphorescent, phosphorescent, Elysium, and we drive in a blur of neon lights, Elysium and phosphorescent, and we drive to nowhere in particular, Elysium and phosphorescent.
Phosphorescent. Crystal clouds, ooh, sultry starlight, and we drive chasing sunsets. Elysium and phosphorescent, phosphorescent, phosphorescent. Elysium, barefoot in grains of sand, where ankles tickled by the grass. I pull you by the hand, and you pull me by the heart, and we drive.
From across the room, I could tell you really is. Oh yeah, girl, I hope you sure what you're looking for. 'Cause I'm not good at the promises. 'Cause if you like having trouble on your hotel room, if you like having secretly the rendezvous, if you like to do the thing you know that we shouldn't do, baby, I'm perfect. Baby, I'm perfect for you. And if you like, if you don't, if you like your dress and we can't even pronounce. If you like to do whatever you've been dreaming about, baby, you're perfect. Baby, you're perfect. So let's start right now. I might never be the heart you put your heart in, or I would hold you anytime you want it. I could be the one anytime you want it. But I can be the one who love from time to time. When I first saw you from across the room, you curious. Oh yeah, girl, I hope you sure what you're looking for. If not, girl, then you promise that. 'Cause
ของเรานะคะก็จะเป็นคอนเซปต์เมดูซ่ากับหินค่ะ น้องๆคงรู้ใช่ไหมคะว่าเมดูซ่าเนี่ยเป็น เทพนิยายค่ะที่ถ้ามองตาใครแล้วคนนั้นก็จะกลายเป็นหินใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคอนเซปต์นี้ก็จะเป็นเมดูซ่ากับเจ้าชายหิน
ค่ะก็สำหรับห้องม.6/5นะคะเราก็จะเน้นคอนเซปต์ที่แสดงถึงความเป็นผู้หญิงผู้ชายค่ะสำหรับห้องเราจะถ้านึกถึงผู้ชายเนี่ยเราก็จะนึกถึงมังกรเป็นอย่างแรกค่ะชุดของน้องผู้ชายก็เลยเป็นชุดมังกรค่ะส่วนถ้าเรานึกถึงผู้หญิงนะคะเราก็จะนึกถึงความสดใสความสวยงามแล้วก็เลยนึกถึงผีเสื้อค่ะเพราะว่าแม้จะมีปีกแต่มันก็มีนกค่ะค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ
ส่วนนี้นะครับเป็นเทพธิดาผู้ปกปักรักษาป่าไม้ ก็คือในป่าไม้จะต้องมีเทพธิดาผู้อยู่ในโฉมในคอยในการปกปักรักษาป่าไม้
ครับก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าชุดคู่แรกนะครับ ก็คือกวางสาวกับนายพรานครับ ออกแบบโดยพี่นายชวิสาของเรานะครับ ก็คอนเซ็ปต์ครับก็คือตามคอนเซ็ปต์งานเลยครับ ก็คือ Secret in the Garden ถ้าเกิดแบบเรานึกถึงคำว่าป่าสัตว์ที่จะบ่งบอกความยิ่งใหญ่ของป่าความสวยงาม ความลึกลับซับซ้อนเราก็ต้องนึกถึงกวางครับความลึกลับซับซ้อนก็ดูเหมือนเขาอะครับ ที่แบบ มันมีความสวยงามแล้ว มันยึกยึกยึกแหละ นั่นแหละครับ ส่วนนายพรานของเรานี่แสดงถึงความเข้มแข็งครับ ความยิ่งใหญ่ของผืนป่า
ก็อีกชุดหนึ่งนะคะก็จะเป็นชุดอีกาค่ะ ต้องการจะสื่อว่าแม้ว่าเราอ่ะอาจจะไม่ได้ดูยิ่งใหญ่เหมือนราชสีห์หรือว่าสิงโตค่ะ แต่เราก็เป็นเจ้าของท้องนภาเราสามารถมองเห็นทุกอย่างและเราสามารถจะเป็นราชาได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ชื่อคอนเซปต์ของเรานะคะคือเมืองของเรา Wonderland ค่ะ โดยในคอนเซปต์ใหญ่ของเรานะคะก็คือ Secret Garden ในเมืองในป่าที่ลึกลับจะมีเมืองที่ <laughs> น่าอัศจรรย์ใจซ่อนอยู่ค่ะ โดยเมืองของเรานะคะจะปกครองด้วยพระราชาสองฝั่งค่ะ คือฝั่ง Red King และ White King ค่ะ และมีในป่าจะมีสัตว์นานาชนิดเช่น กระต่ายน้อยและแมงมุมค่ะ และจะมีสุดท้ายจะมีนางฟ้าผู้ปกป้องรักษาเมืองให้มีความสุขตลอดไปค่ะ
ด้านนี้ก็คือ Swan White ค่ะ แล้วก็สองตัวนี้ก็คือจะเป็น Swan Black Swan White เนี่ยก็หมายความว่าแสดงถึงความสง่างาม แล้วก็ความบริสุทธิ์ค่ะ ส่วน Swan Black ก็คือความมีเสน่ห์แล้วก็น่าค้นหาค่ะ ซึ่งเป็นเสน่ห์ของ Secret Garden ในครั้งนี้ค่ะ
And I realize Elysium and phosphorescent. And we drive to nowhere in particular. Elysium and phosphorescent.
ค่ะชื่ออะไร อาจารย์คุณนิชาค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่า อาจารย์หมูหยองค่ะ ถูกค่ะ
มีใครรู้บ้างมีใครรู้บ้างว่าพี่ถามข้อนี้ทำหน้างงๆกันทั้ง อาจารย์ชื่ออะไรครับอาจารย์ชื่ออะไรลุกขึ้นมาตอบเร็วอาจารย์ชื่ออะไรขอหนึ่งตอบไม่ได้อาจารย์โกรธนะเนี่ย ถูกต้องนะครับ
Elysium and phosphorescent, phosphorescent. Elysium and we drive, and I realize.
ที่ทำให้เธอลุ้นเกินไป ก็เพราะว่าความลับของหัวใจ ฉันคือเธอ ขอบคุณค่ะ
เนื้อเสียงค่ะรู้สึกว่าตอนฟังแบบอยากให้มันกระชับแบบมันมีท่อนหนึ่งที่เป็นเพราะว่าเธอคือคนที่ใช่น้องร้องคนที่ใช่มันทำให้คำมันลื่นไปอ่ะแล้วก็มีเพี้ยนบ้างไม่เป็นไรสนใจเนาะคือพี่ก็เป็นบางทีแต่ว่าเนื้อเสียงดีค่ะชอบค่ะ
ขอบคุณพี่นายมากค่ะ
Elysium, phosphorescent, phosphorescent. Elysium.
ใจดำฟ้าดำต้มยาบัวลอย เป็นเพื่อนคุยยามเพื่อนวาเว ยาเพื่อน เป็นหมอใหญ่ยามเพื่อนโอดโอยหายามารักษาบรรเทา
We drive to nowhere in particular. Elysium, phosphorescent, phosphorescent. By starscapes.
พี่ก็จะเปิดเบื้องหลังการทำงานทั้งหมดเลยของพวกพี่ๆม.6 กันนะ จะเปิดให้ดู
Phosphorescent. Backward and so sad.
The rancor tickles by the grass. I pull you by the hand, and you pull me by the heart, and we drive by starscapes. Elysium.
คิดว่า คือนี่คือครอบครัวของเรานะครับมีความอบอุ่นนะครับแต่อะไรบางอย่างที่มันเกิดแล้วก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไข สุขเพียงชั่วคราวเนาะ เมื่อได้พบกัน เวลานั้นน้อยเหลือเกินกันเราต้องห่าง สุขนั้นยั่งยืนหลังเราบอกกล่าวคำลา ครับ ในเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วก็เป็นช่วงเวลาสุดท้ายครับก็ แค่ขอกราบเรียนเชิญครับท่านรองปรีชามา กล่าวให้ไหว้ให้แล้วก็ พูดคุย กับลูกๆทุกคนครับขอกราบเรียนเชิญท่านรองปรีชา
ครับก็กราบเรียน คณะครูอาจารย์ทุกท่านนะครับแล้วก็ ลูกๆทุกคนนะครับทั้งม.ต้นม.ปลายนะแล้วก็โดยเฉพาะม.6 นะที่ถือว่าเป็น เจ้าภาพและเจ้าของเรื่องในงานนี้นะครับ ต้องขอชื่นชมนะครับเป็นครั้งที่สองของ กลุ่มสาระศิลปะนะครับที่ได้ สร้างสรรค์งานให้กับน้องๆครับหรือก็พี่ๆนะของคราวม.5 ที่แล้วแล้วคราวนี้ของม.6 เนี่ยเป็นพี่ใหญ่เลยก็ได้สร้างสรรค์ผลงานทางด้านของศิลปะนะครับ แต่สิ่งนี้พวกคิดว่าพวกเราคงเข้าใจนะครับใครที่ได้อ่านหนังสือเนี่ย ก็จะเข้าใจตรงนี้อย่างลึกซึ้งเลยนะครับ นะเราต้องรู้จักคนที่ชื่อไอน์สไตน์ ความรู้หลากหลายแล้วก็นำมาบูรณาการผสมผสานนะครับเป็น รูปภาพที่ออกมา เมื่อตอนเช้าเนี่ยก็เห็นหลากหลายดีนะครับถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ลึกซึ้งในหลายๆภาค โดยเอาความรู้ทางด้านของวิทยาศาสตร์แล้วก็อื่นๆเข้ามาผนวกกันครับ ช่วงนี้ พวกเรารู้จักคำว่า STEM นะครับแต่ของที่ชลบุรีเนี่ย มีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมานะครับครูก็ได้เห็นมาตั้งแต่เริ่มต้นที่ท่านอาจารย์วีรชัยหรืออาจารย์จูดี้ได้ นำเสนอมาโดยทีมงานของนักเรียนนะครับก็คือเอาศิลปะเข้ามาบูรณาการกับวิทยาศาสตร์ได้อย่างลงตัวนะครับมันก็เลยกลายเป็นคำว่า STEAM นะ STEM ก็คือ STEM บวกตัว A ไปหนึ่งตัว art ตัวนี้ก็จะถือว่าเป็นการสร้างสรรค์ทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ในอนาคตได้ครับโดยการใช้พื้นฐานวิทยาศาสตร์ที่เรามีอยู่อย่างเข้มข้นลึกซึ้งเนี่ยไปพัฒนาได้ในอนาคตครับก็ ต้องขอชื่นชมนักเรียนม.6 ทุกคนนะครับที่มีความตั้งใจแล้วก็ช่วยกันอย่างเป็นทีมที่ถือว่า บริหารเวลาได้ดีมากนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีเวลาเพียงน้อยนิดจากกิจกรรมมากมายแต่ให้แน่ใจว่าทำไมเราศิลปะเราบูมมากนะครับ ที่เราเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์อันนี้อยากให้เข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่ เกิดจากการใช้พื้นฐานและบูรณาการของครูนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์วีรชัยนะผู้กลุ่มสาระศิลปะนะครับแล้วก็อาจารย์ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็น้องๆที่มาให้กำลังใจพี่นะครับแล้วก็ขอบใจพี่ม.6 ทุกคนนะให้ทุกคนได้ภาคภูมิใจนะครับพวกเราปรบมือให้พี่ด้วยครับ แล้วก็ วันนี้ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจถือว่าเป็นแรงภูมิใจที่เราจะมีกำลังสู้ต่อไปนะครับเราจะสอบกันปลายเดือนนี้ครับก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ
Lost forever, lost forever.